เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้นะคะ เกศก็เอาแนวทางนะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะ มาฝากนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขนะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะก็หลุดนะคะ อาจารย์มันก็ขอโทษนะคะ ขอโทษ FC นะคะ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ แนวทางงวดนี้นะคะ น่าจะบ่พลาดนะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจนะคะ เมื่อคืนนี่เนาะค่ะ คันสิมาเว้าความฝันนะคะ เดี๋ยวเกศสิเว้าผ่านทางช่องไปเลยนะคะเนาะ เพราะว่ามี FC นะคะ คอมเมนต์เข้ามาถามนะคะ ว่าเกศซื้อเลขแล้วนะคะ ฝันแบบใดนะคะ เกศก็ฝันอยู่นะคะ ก็ฝันแบบไปคลองเก่านะคะ ไปฝันมีผู้หญิงคือเก่านะคะ เอาปลามาให้สองตัวนะคะ เกศก็ว่าถูกแล้วนะคะ ถูกแน่นอนนะคะ สองตัวแล้วนะคะ มันก็บ่ถูกสามตัว เฮาเอาสองตัวก็ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางความฝันนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ซื้อแล้วนะคะ ฝันดีนะคะ ฝันแม่นๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกเกศนำแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็อากาศก็เย็นจักหน่อย คล้ายๆคือฝนสิตกเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ กะฝันเท่านี้นะคะ ฝันบ่ได้ฝันยาวนะคะ ฝันเท่านี้แล้วนะคะ ฝันว่ามีคนเอาปลามาให้คือเก่านะคะ เอาปลามาให้สองตัวคือเก่านะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ แนวทางความฝันนะคะ แนวทางฝันขี้ตั๋วฝันแม่นนะคะ ก็เป็นความเชื่อของบุคคลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาการบ่เสียเวลานะคะ เฮามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ลาวากันเลยนะคะ ว่าเพิ่นให้มาตัวใดนะคะ สำหรับแนวทางของพี่สุเมฆนะคะ เกศก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเกศสิฟ้าวมาลงให้กันแล้วกันนะคะ สำหรับท่านใดเอาแนวทางนะคะ เลขวิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวเกศมาให้เบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะ อาจารย์ลาวาหนองคายนะคะ ให้มานะคะ ให้มานะคะ 7021 นะคะ นี่ค่ะ คันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะ ห้ามซื้อนะคะ นี่แหละค่ะ จับคู่ให้นะคะ มีแค่สี่คู่ สี่ชุดนะคะ มี 70 นะคะ 21 52 2 24 นะคะ เลขตัวเด่นนะคะ มี 70 นะคะ มี 24 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ เกศก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ สำหรับ FC ท่านใดนะคะ ที่สอบถามนะคะ แล้วก็ถามเข้ามานะคะว่า สำนักอื่นๆนะคะ ที่เกศบ่ได้ลงให้นะคะเนาะ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะคะ กับพี่ช่องพี่ดอลลาร์นะคะ ค่ะ กับแม่หมูนะคะเนาะ ค่ะ เพราะว่าเกศบ่ได้ไปตามให้นะคะ เพราะว่าเกศติดธุระอยู่เนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เจพาโชคด้วยนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ คันคลิปนี้นะคะ ถูกอกถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ พาไปหาซื้อไว้เลยนะคะเนาะ นะคะ สำหรับท่านใดขัดก็คือผ่านนะคะ แนวทางนะคะ สุดท้ายนี้ก็มีเพียงแค่แนวทางนะคะ มาฝาก FC นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ